พบกับไซจาก amSiNE Channel คราวนี้เข้ามาเจอ Heroic Race ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันนะคะ ก็อีเวนต์นี้เหลืออีก 1 วันกับอีก 19 ชั่วโมงนะคะ ก็คือจะเริ่มวันพฤหัสที่ 25 ก็คือวันพรุ่งนี้เนาะ ถ้าไซลงคลิปวันพุธ โอเค 6 โมงเราจะเจอกันกับตัวใหม่นะคะ ก็จะเป็นตัว High Robo Heroic Race นะคะ ในอีเวนต์จำชื่อไม่ได้แล้ว เหมือนจะมีชื่ออีเวนต์อะไรสักอย่าง แนวธีม robot นี่แหละ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่ามังกรรอบนี้จะมีตัวอะไรบ้าง แล้วตัว H มันน่าสนใจไหม ก่อนที่เราจะไปพูดถึงกันเข้ามาแล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปของทรายค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โอเค อาจจะรีวิวกันช้าไปนิดนึงสำหรับ spoil หลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วหรือเปล่านะ อันนี้ไม่แน่ใจ ก็เห็นแล้วว่ามันเป็นธีมแบบหุ่นยนต์ robot นะคะ น่าจะเป็นโลกอะไรสักอย่างที่แบบดูล้ำๆในอนาคตหรือเปล่านะ ก็จะเป็น 4 ตัวนี้เนาะ แล้วก็ทางเว็บที่เราคุ้นเคยก็คือ Ditlep เนี่ยเขา มีการ บอกว่าของรางวัลในแต่ละรอบอะมีอะไรบ้างก็คือรอบที่ 1 จะได้เพชร 20 เม็ดนะ อย่างที่บอกถ้าเราไม่เล่นเนี่ย เราก็มาเก็บเพชรรอบแรกเนี่ยได้ 20 เม็ดไปเลย อันนี้คุ้มมากนะคะ วิ่งแค่แบบเข้าแลบ2ก็ได้ไปแล้ว 20 เม็ดแล้วก็จบแลบ2เข้าแลบ3ก็จะได้ตัวไข่มังกร very rare นะคะ ซึ่งสุ่ม ส่วนอันที่ 3 เนี่ยเป็นไอเทมสักอย่างเนี่ยแหละที่ เกี่ยวกับอีเวนต์รอบนี้เนาะก็เป็นคันบังคับ เราอาจจะต้องบังคับหุ่นยนต์หรือเปล่า แล้วก็รอบที่ 8 ก็จะมีของอีกอันหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็น rare item ที่จะเก็บได้แค่เฉพาะ Heroic Race เท่านั้นก็คือใน lab ที่ 3 กับ lab ที่ 8 นะคะ ก็จ้องกันไว้ให้ดี ส่วน lab ที่ 14 เหมือนจะมีไข่ something ก็จะเป็นตัว Heroic นี่แหละ ก็คือเราวิ่งก็คือเกือบเขาเรียกอะไร จบ lab 14 ไป 15 ใช่ปะเราก็คือการันตีได้ตัว H ตัวนั้นแน่ๆเนาะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ที่ 1 ถูกปะแต่ว่าเราวิ่งไปแล้วเป็นที่ 2 แต่เข้า lab 15 อันนี้ก็ที่รู้กันก็คือประมาณนี้ อุ้ยแลบ12 ทุกคนมันมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่ปกติก็คือ Rainbow Habitat Rainbow High โอ้ย คือตื่นเต้นปกติมันจะไม่แจก Habitat ใช่ปะในเกม Heroic Race แต่อันเนี้ยคือ Habitat อันเนี้ยหายากมากเพราะว่ามันเคยแจกแค่ครั้งเดียวนะคะ ตอนอีเวนต์เมื่อนานมาแล้ว Rainbow อะไรสักอย่างเดี๋ยวทรายจะแปะคลิปด้านขวาให้ แล้วทุกคนหลาย ๆ คนอะถามกันมาว่า ได้มาจากไหนจะเอามายังไง อันนี้เป็นโอกาสทองแล้วสำหรับคนที่ยังไม่เคยมี Rainbow Habitat นะคะ ให้มาที่ Lab 12 มันน่าจะแจกแล้วนี่รอบนี้เห็นไหมเห็นไหม อุ้ยอันนี้ดี คือมันจะเป็น Habitat ที่เก็บมังกร max สูงสุดอะได้ 25 ตัว แต่เราต้องอัพถึงเลเวล 7 ซึ่งจะเก็บมังกรธาตุอะไรก็ได้นะ เหมือนเราแบบมีมังกร แบบลงตาม Habitat แต่ละอันอาจจะไม่พอแล้วก็มาวางไว้ที่นี่ชั่วคราวก่อนนะคะ ประมาณนี้เนาะอุ้ย Rainbow Habitat คือดีมาก นอกนั้นก็ไม่มีอะไร 30 รอบนะคะ ก็สุดท้ายก็จะได้กล่อง อันแบบ ultimate ไป แต่ก็ยังไม่เคยวิ่งถึงเลย อันนี้ก็ถ้าสายเติมก็คงจะแบบถึงอะเนาะ เห็นบอทเห็นอะไรในคลิป คนอื่น <laughs> ก็คือแบบโอ้ย30 รอบวิ่งไม่ถึงอะไรอย่างนี้อ่ะเราเข้ามาที่ มังกรหลักๆดีกว่า อันนี้คือว้าวรางวัลในแต่ละแลบไปแล้วเนาะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ พวกนี้เป็นไอเทมที่จะเก็บเนาะ เดี๋ยวไส้จะแปะเทคนิคทั้งหมดให้นะคะ ที่ pin ข้างล่าง มันจะมีเทคนิคที่เก็บทองเก็บ พวก อะไรเนี่ย สีแดงใช่ไหมตัวดอกไม้สีชมพู ตัวเต่าทองตัวเรือนะคะ เก็บยังไง แล้วก็ตัวใบมะกอกสีเขียวเนี่ยเก็บยังไง แล้วก็เก็บอาหารยังไง มันมีเทคนิค cooldown ทั้งหมด อันนี้มีคลิปอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้เป็น playlist เลยข้างล่างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวด้านขวาข้างบนด้วย ก็อย่าลืมเทคนิค cooldown กันนะ มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลามารอเนาะ โอเค เรามาเจอ มังกร 4 ชุดนี้ อ่ะเขาเรียกอะไร4ตัวนี้ก็คือตัวที่เป็น Heroic ตัวสุดๆเลยตัวนี้พระเอกนะคะ ก็จะเป็นตัวที่ชื่อว่า High Robo Dragon ซึ่งเป็นมังกรสีธาตุ ธาตุรอบนี้น่าสนใจมากเพราะว่า มีตัว Primal นะคะ กับตัว Legend อยู่ด้วยกัน ซึ่งมันก็จะเป็นธาตุแพ้ทางกันเองเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็คือจะเป็นธาตุที่เราจะไปเจอคู่แข่งอะแล้วเราจะได้ใช้นะคะ แต่ว่าธงหน้าของตัวนี้จะเป็นธาตุ Dark เนาะ ซึ่งตัวที่ตี Critical Dark อะก็จะเป็นตัว Light ซึ่งอันนี้ก็จะมี Light เป็นธาตุที่2ไปอีก คืออันเนี้ยน่าเก็บ บอกไปเลยว่าน่าเก็บเพราะว่าธาตุไม่ได้แย่เลยนะคะ แล้วก็ เขาเรียกอะไรธงหน้าเป็น Dark แต่ก็ได้ใช้อะ Dark กับ Light คู่กันได้ใช้นะคะ แล้วก็ Light เนี่ยไปชนะ Electric ได้อ่ะจะตี Critical Electric ส่วน Legend คือตอนนี้จะงงระหว่าง Pure Primal แล้วก็ Legend คือถ้าไม่ได้สู้บ่อยๆเนี่ยจะลืมว่าอันไหนตี Critical อันไหนเนาะ ก็หลักๆ Legend เดี๋ยวแปะคลิปด้านขวาให้ดีกว่า นี่คือทำคลิปไปแล้ว แล้วก็พอเป็นสายแบบไม่ได้สู้ในเกมเท่าไหร่อ่ะ มันก็จะลืมไปว่า เอ๊ะ อะไรตีอะไรนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็มันจะมีสัญลักษณ์บอกเนาะ แต่ก็เคยอัดคลิปไปแล้วค่ะว่า Primal Pure แล้วก็ Primal Pure แล้วก็ Legend แพ้อะไรเนาะ อย่าลืมไปดูคลิปนั้นกัน แล้วก็ Arena และธาตุแพ้ทางนะคะ นี่ก็จะมีวิธีการดูธงต่างๆ แต่บอกเลยว่า2ธาตุหลังเนี่ยดีมาก เรามาดูตัวใหญ่กัน กดได้ไหมอะซูมเข้าไปสิ เอาเว็บซูมไม่ได้อีก ก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้เนาะ เป็นธีมมังกรที่เป็นหุ่นยนต์ เพราะฉะนั้นไข่มันก็จะมาแนวล้ำๆแบบนี้ ก็จะเป็น3ตัว แต่ว่าตัวที่เป็นไข่ ตัวที่เป็น baby แต่ว่าตัวที่เป็น young กับตัว adult เนี่ย ก็คือเหมือนจะใช้ร่างเดียวกัน เดี๋ยวนี้ก็คือเหมือนเกมทำออกมาแค่3ร่างเนาะ ปกติก็คือจะเป็น4มันจะมีระยะที่แบบโตสุดๆ กับตอนที่ยังไม่โตสุดอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนจะประหยัดในการดีไซน์หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะคะ ส่วนพลังมันเยอะอยู่แล้วนะคะ ด้วยความที่เป็น Heroic เนาะ แต่ถ้าเราอยากให้พลังเพิ่มขึ้นอย่าลืมเอาไปสู้บ่อยๆจนได้ A บวกนะคะ แล้วก็เพิ่มดาวด้วย หลังจากจบอีเวนต์มันจะมีอีเวนต์ให้เก็บดาวนะคะ แบบว่าเอาออฟเอาอะไรไปทำให้น้องเป็น ดาว 1 ดาว 2 อะไรเงี้ย ก็วิธีที่เพิ่มดาวก็มีอยู่แล้วเนาะที่เป็นต้นไม้ในการ empower นะคะ เดี๋ยวแปะคลิปให้อีกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคทั่วไปในการเพิ่ม skill มังกรอ้อแล้วก็เพิ่มเขาเรียกอะไร เพิ่มเลือด เพิ่มการตีอะไรเงี้ย เพื่อเอาไปสู้แล้วชนะ ต่อไปจะเป็นพลัง ค่าพลังอันนี้ก็เป็นพวกพลังทั่วไปเนาะ ถ้าไม่ train มันก็เป็น Dark สาย Dark เนี่ยก็จะเป็น Ghost Cloud Light ก็จะเป็น Light Star นะคะ พลัง อุ๊ยอุ๊ยกดอะไรเนี่ย โอ้ ส่วน Legend ก็จะเป็นพลังชื่อ Rainbow นะคะ แล้วก็ Primal จะเป็น Slash of Age นะคะ อันนี้คือถ้า train แล้วพลังสุดๆ ก็จะเป็น Black Hole Out of Back อะไรเนี่ย Black Hole plus Out of Time plus plus ไปหมดเลย Legend Spell plus Original Plane ซึ่ง Original Plane เนี่ยไม่ค่อยได้ยินชื่อเท่าไหร่เลย หรือเราไม่ค่อยเอา Primal ไปสู้นะทำไมพลังนี้เหมือนจะเป็นพลังชื่อใหม่ ไม่ค่อยคุ้นนอกนั้นจะชื่อเดิมๆเนาะ อันนี้ก็เป็นการตีที่ตี Critical นะคะ ซึ่ง อย่างที่บอก Dark ตี Light แล้วก็ตี Metal ได้มันตีคู่กัน โอเค งั้นแปลว่า Legend เนี่ยตี Primal นะ ถ้าจะไม่ผิด แล้วก็ Primal ไปตี Pure อีกทีหนึ่งโอเค โอเค โอเค อ่ะจำได้แล้วค่ะ อันนี้ก็จะแพ้จืดๆไม่มีอะไร อันนี้ก็จะเป็นพวกการให้อาหาร การผลิตทองทั้งหลายเลยนะคะ ซึ่งอัตราการผลิตทองมันก็จะเยอะแหละ เพราะว่าเป็นมังกรที่ค่อนข้างหายากนะคะ เป็นตัว top ตัว top เลยแหละ ไม่ใช่ตัว top top อ่ะ ตัวต่อไปนะคะ เป็นตัวที่ 2 ที่รองลงมา อ่ะ ถ้าได้ 1 มันจะได้ทั้งหมด 4 ตัวเนาะ อ่ะ ตัวที่ 2 จะเป็นมังกร L นะคะ ก็จะเป็นสายแบบเขาเรียกอะไร มีรูตรงกลาง ก็คือเป็นแนว robot เหมือนกัน แต่นี้ชื่อ Solar Dragon นะคะ ซึ่งเป็นเหมือนแบบ อ่ะ โซล่ามันก็เป็นเหมือนพลังงานอะไรสักอย่างเนาะ ก็มาแนวแสงอาทิตย์สีแบบอารมณ์แบบ เนี่ยพลังงานแสงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ แต่ว่ามีส่วนผสมของ Flame Electric ด้วย แล้วก็ Light แล้วก็ สีมานิดนึง คือเหมือนสีทุกอย่างเนี่ยผสมกันหมดเลย สีเหลืองอ่ะก็เป็น Light นะ ก็จะมีสีเหลืองอยู่ในการดีไซน์มังกร แล้วก็ Flame ก็จะมีสีแดงๆส้มๆนี่ใช่ไหม แล้วก็ Electric ก็จะมีสีส้มอีก แล้วก็ Sea ที่เป็นธาตุน้ำนะคะ ก็จะมีแบบตรงครีบตรงแบบปีกอะไรเงี้ยเนาะ โอ้ ดีไซน์แบบเอาสีมาใส่หมดเลยอะ ตะกี้อ่ะขอกลับไปดูก่อน ตะกี้มีไหม ก็คือชมตัวนี้แต่ตัวอื่นนะ ตัวนี้เขาพยายามเอาสีเข้ามาใส่ไหม เออ ไม่เคยสังเกต เอ๊ะ หรือปกติเขาเอาสีอะไรมาใส่งี้ คือธงสีสีก็คือเอามาใส่สีมังกรเหรอ ไม่ไม่ไม่ มันแล้วแต่ตัว แปลว่าตอนนี้เริ่มมีธีมหรือเปล่า เนี่ย อันนี้ก็ไม่ได้เชิงขนาดนั้น แต่ก็มีนะ แต่ไม่มีสีม่วงเท่านั้นเอง ธาตุที่เป็นสีม่วงไม่มี Legend เอ๊ะไม่เคยสังเกตเลย อ๋อแล้วแต่ตัวนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าตอนหลังๆเนี่ยเขามีการจับคู่สีอะไรเพื่อมาดีไซน์มังกรจากธาตุหรือเปล่าเนี่ย ดู2ตัวเนี้ยมันดูแบบทำไมมันดูสีพอๆกันเลยสีเข้ากันมากเลย อาจจะเป็นธีมแหละประมาณนั้น โอเคนะคะสำหรับตัวโซล่าเนี่ยก็คือจะเป็นพลังร่วมก็คือจะเป็นแบบธาตุ light เหมือนกันเนาะก็ไม่ได้แย่ แต่ว่าบอกเลยว่าตัว H รอบนี้คือดี ต่อไปนะคะเป็นมังกร E นะคะ Epic จะเป็นชื่อ War ตายแล้ว ออกเสียง War Talic War Talic ประมาณนี้แล้วกันเนาะ Dragon นะคะ ก็เป็นมังกรล้ำๆเหมือนกัน ก็คือมีเหมือนหมวกกันน็อกข้างหน้าเป็นธาตุ3ธาตุนะคะ มี Metal มี Electric แล้วก็มี Terra รู้สึกว่าธาตุ Electric จะมีทุกตัวหรือเปล่านะ ไม่ทุกตัวแต่ก็มี Light Electric วนๆอยู่แค่นี้เนาะ ตัวสุดท้ายค่ะเป็น Very Rare นะคะ ก็ชื่อ Neo Izumi Dragon เป็นแบบมาจากฝั่งญี่ปุ่นแน่นอนเนี่ย มีแบบอารมณ์แบบเหมือนเป็นถือดาบซามูไรแล้วก็มีหน้ากากธีมญี่ปุ่นมาเลย ก็3ธาตุนะคะ มี Light Electric แล้วก็ Metal ไม่ได้แย่ แต่คือรอบนี้น่าเก็บนะคะ ถ้าแบบอยากจะวิ่งเรารู้สึกว่าตัวนี้ดี ใช้ได้ธาตุโอเค ได้ใช้แน่นอน แต่ที่น่าสนใจนะคะ อยากให้วิ่งถึง lap ที่ 12 ที่บอกกัน Rainbow Habitat ไม่ได้มาแจกบ่อยๆนะ น่าจะแจกแหละถ้าเป็นรูปแบบเนี้ย เพราะว่าช่วงหลังๆก็มีให้เล่นอีเวนต์ใช่ปะแต่อีเวนต์ก็กว่าจะได้อะไรเงี้ย มันเป็นเขาเรียกอะไร temporary quest ใช่ปะก็รู้สึกว่ากว่าจะเล่นให้ครบ มันก็ได้ Habitat ยากไปนิดนึง ไม่เหมือนตอนแจกครั้งนั้นอะครั้งนั้นคือแจกเล่นอีเวนต์แล้วก็ได้เลย แล้วก็เก็บโทเค็นสีรุ้งเพื่อมาอัปเกรดนะคะ รอบนั้นก็รู้สึกว่าใครเล่นอีเวนต์ตอนนั้นอะได้มาก็คือดี หลังจากนั้นก็คือเหมือนเอามาขายแล้วอะแบบเนี่ยตอนนี้ก็เห็นนะ300กว่าบาทอะไรเงี้ยแบบโอ้ต้องซื้อเงินจริง ก็เลยรู้สึกว่าหายากจริง เพราะฉะนั้นอีเวนต์นี้นะคะโฟกัสไปที่ Rainbow Habitat นะ อยากให้มีกันทุกคนเลย เพราะว่ามันเก็บมังกรได้ทุกธาตุเลย แล้วก็พยายามเก็บโทเค็นอะตอนนี้ทรายได้ถึงเลเวล5มันจะเก็บได้ประมาณ15ตัว10กว่าตัวมั้งหรือ15เนี่ยแหละ ก็มันก็คือเหมือนแบบ15ตัวนะในเกาะเดียวมันปกติมันจะไม่ได้เยอะขนาดนี้ใช่ไหมเราก็25ตัวนี้ก็คือแบบอยากให้ถึงตอนนั้นเลยก็คือเราแบบพื้นที่เกาะไม่พอเราก็มาใส่ Habitat นี่แหละทิ้งๆไว้ก่อน แต่ก็อย่าลืมเคลียร์ออกไปนะ เพราะว่ามันอยู่ได้เยอะก็จริงแต่บางทีเหมือนแบบเราทิ้งๆไว้เดี๋ยวมันก็เต็มได้ แล้วก็มังกรมันจะไม่แสดงครบทุกตัว ถ้าที่เห็นก็คือแบบด้วยความที่เกาะมันจุมังกรเยอะ คราวนี้มันก็จะแบบเห็นแค่บางตัวอะไรเงี้ยต้องกดเข้าไปดูว่ามีมังกรอะไรบ้าง อันนี้จากที่เล่นมาแล้วก็ เอ๊ะ มังกรหายไปไหนนะ อะไรอย่างงี้เนาะ ไม่มีอะไร อันนี้ก็หมดแล้วนะคะ ก็เป็นรีวิวสั้นๆแล้วกันเนาะสำหรับคนที่ตัดสินใจแล้วก็อยากรู้ว่าน่าเก็บไหม แล้วก็แบบ เอ๊ะมา spoil ซิพี่ทรายมีไหมอะไรเงี้ยอะ spoil ช้าไปนิดนึง แต่ก็ไม่ช้าเกินไปนะคะ ก็เหลือเวลาเตรียมตัวอีก 1 วันกับอีก 19 ชั่วโมงสำหรับอีเวนต์ช่วงนี้ก็พยายามเก็บเพชรเอาไว้นะ เพราะว่ามันจะได้ใช้แน่ๆนะคะ อย่างที่บอกเทคนิคในการแซง มันก็ต้องมีใช้เพชรบ้าง ก็คือทำให้เราประหยัดเวลาไปด้วย แล้วก็อย่าลืม cooldown ดูให้เป็น แล้วก็พักให้เป็นนะคะ จะได้ไม่ต้องมานั่งเฝ้าเกมกัน โอเค วันนี้จบไปสวยๆนะคะ ด้วยตัวมังกรที่ชื่อว่า High Robo นะคะ Solar Vortex Neo Izumi เนาะไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เย้